ที่เจ็ดเตรียม
ได้เลยฮะ
โอเคเราเล่นสองเสาก่อนประคองสองเสาแรก
ยังไม่เห็นสาม
ถ้าเรา
สามดาวมันอยู่ไหน
อยู่มันอยู่นี่มันดักเกิดอยู่นี่พี่มันรอดักเกิดเลยมันรอช้อนคนเลยเนี่ย
มันห้าดาว
เนี่ยมันรอช้อนเลย
ห้าดาวทอง
พี่เอกไปไหนวะ
อยู่ข้างหลังเนี่ยมันรอช้อนเลย รอช้อนเราเลยเนี่ยมันรอดักเกิดเลย รู้เลยว่ารอช้อน ถ้าเกิดว่าโดนดักเกิดบ่อยๆอ่ะให้ไปเกิดพระอาทิตย์ได้เลยนะแล้วก็วิ่งมาเอาแต่คือใดๆคือพระชุบให้ไวครับ อยู่นอกตี้ก็ชุบมาเลย ชุบแม่งขึ้นมาเลย ไม่ต้องเล็งนะมันชุบเพื่อมันชุบศัตรูไม่ได้อยู่แล้วครับ ใครตัวดำกดคลิกปุ๊บคลิกใส่ชื่อคลิกใส่ตรงพื้นได้เลยครับ
เขายืนตีสี่ครับเขายืนกันจุดเกิดเยอะนะเราพอประตูบาเรียมันเปิดอย่างเนี้ยรีบวิ่งเข้าวงกันเลยนะครับ อย่าเพิ่ง
ลงมาหลักนะ1 ถึง 8เข้าวงพระจันทร์ก่อนเลยนะครับ ส่วนยกเว้น6นะ6เขาจะเฝ้าดาวให้เขาจะยึดดาวให้ครับ ถ้ายังไงถ้า6โดนซ้อนบอกด้วยนะว่าเยอะแค่ไหนเอาอยู่ไหมถ้าไม่อยู่7ก็กลับไปช่วยได้นะดาวอ่ะ
ครับผม
ตามนั้น
ตีแย่เต็มตัววิ่งไปแย่พระอาทิตย์นะ ถ้าเราไหว
มองโฟกัสพวกห้าดาวนะฮะห้าดาวมีสองตัวห้าดาวทอง
โอเคครับพี่เอกอยู่ไหมเขานิ่งหรือเปล่า
เฮ้ยเขายืน
เฮ้ยมาระหว่างดาวกับ
เยอะนะ
อาจารย์สองอ่ะสอง
ดาวพระจันทร์สองตีแล้วนะ
โอเค ตี้5กลับไปเลย
เดี๋ยว7มา
7มาพระจันทร์เนี่ยแหละ
โอเค
ในห้าดาวอยู่ระหว่างดาว
เราอ้อมมาทางนี้
สามดาวตรงนี้มีสามดาว
มาพร้อมเข้าพร้อมเข้าโอเคครับ3ดาวโอเคไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวให้ถอยกลับมาพระจันทร์นะ
ครับผมมันเยอะตัว
โอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อยู่
โอเครู้ละเล่นไปตามเกมครับช่างมัน
7กับดาวเลยฮะ
เข้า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 ครับ เราสีส้มนะเคลียร์ดาวจันทร์ออกให้ได้หมดก่อนให้หมด
เคลียร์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 พี่เคลียร์
ดาวล็อกครับดาวล็อก
ล็อกสวยกันล็อกมาช่วยพระจันทร์ล็อกมาช่วยพระจันทร์ด่วนเลย
แตกรัวแตกรัวแตกรัว
สวย
สวยสวยสวย
พยายามเล่นในวงนะใครที่เข้ามาช่วยก็เล่นในวงบีบมันไว้ในวง มีโดนซ้อนไหมมีโดนดักเกิดไหมพี่แชมป์
ไม่ไหวไม่ไหว
ดักเกิดได้ปะไม่ไหวใช่ปะ
ไม่ไหว
กับดาวครับ6กับดาวครับ
7กับดาวครับ
5กับดาว5กับดาว
โอเคที่เหลืออยู่พระจันทร์ทั้งหมดนะเอ้ยไปแค่ตีเดียวพอ7ไหวแล้วกลับมาพระจันทร์
5ไปพระจันทร์
7กับ
5
7กับพระจันทร์ครับ
ล็อกแล้วมาช่วยพระจันทร์เลยครับ
พระจันทร์ล็อกป่ะพี่
พระจันทร์ล็อกไปพระอาทิตย์เลยพระอาทิตย์เลยยกพระอาทิตย์ทั้งหมดทั้งหมดพระอาทิตย์ครับใครตายเกิดฝั่งพระอาทิตย์เลยโยกไปพระอาทิตย์ครับ โยกพระอาทิตย์นะผมสั่งโยกแล้วนะอยู่ไหนกันฮัลโหล
ไปพี่อ้อมไปพี่
ไอ้คนที่มันมั่วอยู่ตรงพระจันทร์นะวิ่งมามันเอาไม่ได้
หกยันดาวไว้นะ อยู่เปล่า
มันเอาไม่ได้ครับมันติด30วิคูดาวฮัลโหลไม่ต้องไปยิงเขาเสียเวลาไร้สาระ วิ่งมานี่เลยพระอาทิตย์เลย ล็อกให้ได้ล็อกได้เสร็จกับโยกพระจันทร์ได้สวนเลยครับ3 2 1ดันพระจันทร์ดันพระจันทร์เลย ดันเข้าไปเลยทับที่เขานะทับเลยนะเข้าไปยืนข้างในเลยนะมันน้อยกว่านะทับเข้าไปเลยนะผมทับแล้วนะผมอยู่กลางดงแล้วนะ เอาให้ปลดล็อกนะ ทั้งหมดรวมพระจันทร์ครับ แค่นั้นแหละ ดาวมันล็อกไปแล้วไม่ต้องช่วยมาพระจันทร์ สู้ให้ได้เข้ามายืนข้างในวงนะไม่ต้องไปเล่นขอบวง
โอ้เฮมปีหนามากเลยว่ะ
ยิงตัวอื่นที่
ไนท์ใส่เขามาโป้ยิงไม่เข้าเลยพี่
ไปดาวไปดาวครับที่แย่ไปดาวเลยแย่ไปดาวแย่ไปวิ่งไปดาวแย่วิ่งไปดาวตายแล้วเกิดเดือนนะตายแล้วเกิดพระจันทร์มาเอาพระจันทร์ให้ได้ สวย ล็อกแล้วล็อกแล้วโอเคโถมไปช่วยพระช่วยดาวโถมวิ่งไปช่วยดาวทั้งหมดยกเลิกพระจันทร์ครับ ฟังผมนะล็อกเมื่อไหร่ผมสั่งเมื่อไหร่ไปดาวคือไปดาวทั้งหมดนะเพราะตอนนี้เราต้องเล่นโยกแล้วมันแคมไม่ได้ครับ พลังมันสูสีกันฮัลโหล
โอเคดาวล็อก
โอเคดาวล็อกแคมดาวไว้ก่อนแคมดาวไว้ก่อนแคมดาวไว้ก่อนจัดโซนที่ดาวครับ เต็มตัวหันหน้าไปทางพระจันทร์ครับเราจะเข้าพระจันทร์แล้วนะ3 2 1เข้าเลยไม่ว่าอยู่ตรงไหนเข้าพระจันทร์ให้หมดครับไปเข้าเข้าเข้า ที่แย่วิ่งไปพระอาทิตย์หน่อย ที่แย่พระอาทิตย์เลยครับ ตายเกิดพระอาทิตย์นะฟังผมนะตายตายตายแล้วเกิดพระอาทิตย์นะครับแล้วเข้าพระอาทิตย์เลยพระจันทร์โดนปล่อยพระจันทร์ปล่อยไป พระอาทิตย์น้อยนะพระอาทิตย์น้อยนะ ตายแล้วเข้าพระอาทิตย์เลยครับ ทุกคนออกพระอาทิตย์ครับ
ที่เจ็ดเป็นพระอาทิตย์ครับ
ตั้งโซนที่พระอาทิตย์ครับยืนพระอาทิตย์ได้
เฮ้ยข้างหลังรถใหญ่ข้างหลังรถใหญ่
สวยครับดาวเล่นไปดาวเล่นไป กดยื้อพระอาทิตย์ไว้ให้ได้ครับ ตอนนี้เราอยู่พระอาทิตย์นะครับใครไม่รู้กดมุมซ้ายนะ เตรียมตัวตีบอลนะครับ เราจะเล่นบอลฝั่งพระอาทิตย์นะครับรอบนี้ แล้วก็เล่นเลข2นะ78ไปเลข2นะครับ56ไปหลังพระอาทิตย์นะ เลข7นะครับไม่ต้องวิ่งไปทางดาวแล้ว
ที่7ไปหมอนเลข2ครับ
ทิ้งเสาไว้ก่อนครับเสายืนไม่ได้เรายังรวมไม่ติดรอรวมพระอาทิตย์ให้ได้เยอะๆก่อนฮะ ตีแหย่พยายามแหย่ดาวหรือไม่ก็พระจันทร์หน่อยนะครับ ไปเลยครับวิ่งไปมอนเลยวิ่งไปมอนเลยวิ่งไปมอนเลยครับ
ของแตกของแตกพี่ยิงเลยยิงเลย
ตีสามครับวิ่งไปเคลียร์มอนเลข2หน่อยครับ เคลียร์คนเลข2หน่อยพูดผิด
เคลียร์เรียบร้อย
เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
โอเคเคลียร์คนเลข2เลยพี่ที่สาม ที่เหลืออยู่พระจันทร์ไว้นะแคมป์ไว้
โอ้
เป็นไงมอนเลข2เป็นไงมั่งเลข7เป็นไงมั่งได้เปล่า
ได้
เคลียร์พี่แป๊บนึง
เออ
คิวมันได้มอนเลข9นะ
โอเค
ใช่พี่มันต้องได้อยู่แล้วพี่มันต้องได้ต้องได้โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วมากลับมาโซนพระอาทิตย์นะเราจะดันพระจันทร์นะครับฟังให้ดีนะ กลับมาออกันที่พระอาทิตย์ทั้งหมดแล้วเราจะตีพระจันทร์คืนนะครับ ออกันครบยังทุกตี้กดรวมพลได้เลยนะ
ครับ
กดรวมพลที่พระจันทร์ได้เลยนะเช็คด้วย leader ทุกคนครับเตรียมตัวนะจะช้าไม่ได้นะครับ
เคลียร์ในดงทั้งหมด
โอเคพร้อมยัง
โอเคพร้อม
3 2 1ดันขึ้นไปครับดันไปพระจันทร์ครับค่อยๆดันไป ตั้งโซนโยนโซนเข้าไป
ลุยเลย
ลุยเลยลุยเลยลุยโถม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  ทับเลยครับทับพระจันทร์เลยทับพระจันทร์เลย ทับเลยผมอยู่ในดงพระจันทร์นะ ทับเข้ามาเลยครับเล่นเข้าในวงเลย ในพระจันทร์เลยครับเอาให้ล็อกเอาให้ปลดล็อก ตีแย่ครับตีแย่ไป โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวทีเนี้ยเราจะไม่ถมละเราจะส่งไปแค่2ตี้ครับเดี๋ยว7กับ8เตรียมตัวไปดาวนะ
ครับผม
โอเคที่เหลืออยู่แคมป์พระจันทร์ไปครับ7 8ไปดาวเลย7 8ไปดาวเลยครับไปได้ปะ ลองอ้อมไปดูอ้อมไปทางเลข2เลยใช่อ้อมไปอ้อมไป
โอ้เอ็มบีแตกหมด
โอ้โหแตก
ยิงเราตายเยอะกว่าว่ะ
ดาวไม่มีครับดาวไม่มีใครเลย
ยึดเลยยึดได้ยึดครับ จะตายนะขาผมเต็มตัวชุบผมหน่อย ตายละ เอาวุธชุบพี่หน่อยใกล้ๆเอาคนละวุน โอเคครับสวยครับ ยื้อไว้ยื้อไว้จันไว้ให้ได้กลับมาดาวดาวกลับมาพระจันทร์
เอาล็อก
พระจันทร์เลย เอากลับมาล็อกกลับมาเลยกลับมาเลย อย่าให้ล็อกอย่าให้ล็อกถ้าล็อกเราไปพระอาทิตย์เลยโยกไปพระอาทิตย์ทั้งหมดนะถ้าล็อกอ่ะยังไม่ล็อกไม่ล็อกยังไม่ล็อกยังได้อยู่ยังได้อยู่เข้ามายืนในวงเลยเล่นในวงเล่นในวงไม่เล่นข้างนอกวง
ลึก
แต่จะได้วัดบอสว่ะเพราะมันฆ่าเราเยอะกว่า
ใช่พี่
โอเคเสร็จแล้ว78กลับไปดาวเลยครับ78กลับไปดาวเลยที่เหลืออยู่พระจันทร์78กลับไปเฝ้าดาว
เฮียเฮมบี ยิงไม่เข้าเลยว่ะ
ยิงตัวอื่นพี่
ยิง
ยิงตัวอื่นพี่
ยิงอยู่
ถ้ามันถึกจัดก็ปล่อยมันไปเคลียร์เน้นตัวอื่นให้ได้เยอะที่สุดดีกว่า
โอ้ โห
แต่จะได้วัดบอสวันนี้เอ้ย78มาช่วยพระจันทร์หน่อย
โอเค7ไปพระจันทร์ครับ
ไม่ทันละแตกว่ะแตกไม่เป็นไรไปเกิดพระอาทิตย์ครับเกิดเดือนนะเกิดเดือนได้เกิดเดือนนะปล่อยพระจันทร์เลยปล่อยพระจันทร์เลย เกิดเดือนได้เกิดเดือนครับไม่ไหวมันโหดจัดมันยิงเราโหดจัดเลยเกิดตะวันเลยครับเกิดคือที่ตะวันแล้วเข้าพระอาทิตย์เลย
โอเคงั้นตี7ไปพระจันทร์พระอาทิตย์ครับ
ที่8ออฟลงล่างเลยครับไปพระอาทิตย์เลยครับ
เดี๋ยวมันบอสจะเกิดแล้วเราต้องเล่นบอสว่ะ ทั้งต้องโยกทั้งหมด
โอ้ยของแตกหมดพี่
30 วิยังวะ จะเข้าพระจันทร์ก่อน ใครดูเวลาอยู่หรือเปล่า
ไม่
พี่ต่อผมเปิดไมค์พี่แล้วนะพี่พูดได้นะว่าพี่ได้นี่ก่อนนะ พี่ต่อพูดได้นะพี่
ครับ
30 วิแล้วมั้งโอเคทุกคนเดี๋ยวเต็มตัวถมพระจันทร์สุดท้ายนะถมครั้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวลงล่างเลยนะลงเลข2เลยนะ มาอก่อนอก่อนอที่พระอาทิตย์ก่อนโอเคพร้อมยังพร้อมยังนายไอ้ hunter อย่านำนะ เราจะถมครั้งสุดท้ายนะ3 2 1ไปเลยครับพระจันทร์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 เข้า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  ผมวิ่งเข้ามาแล้วนะผมแหกดงมาแล้วนะ มันน้อยนะมันน้อยนะเลยพระจันทร์น้อยนะเข้ามายืนในพระจันทร์เลยไม่ต้องหยุดตีครับ
โอ้โหดึงกูอย่างนี้ชอบเลยสัส
โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วเราลงเลข2เลยนะครับตายแล้วเกิดพระอาทิตย์แล้ววิ่งลงเลข2นะใครตายเกิดพระอาทิตย์ลง2ไปลงเลข2เลยลงเลข2เลยอ๋อวิ่งหนีไปลงเลข2จัดโซนนี้เลข2ครับไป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 เลข2ตรงบอสอะ ไปทั้งหมดเลยไปทั้งหมดเลยต้องวัดบอสเงี้ยสู้ไม่ได้เราสู้เขาไม่ได้ damage เขาโหดกว่าครับดาวเขาเยอะกว่า ลงมาให้หมดเลยนะใครตายเกิดตะวันแล้ววิ่งลงมานะวิ่งลงมาเลข2นะครับใครไม่รู้ตรงไหนอยู่กลางล่าง map ออกขึ้นมาจัดโซนเลยวิสาจัดโซนเลย โซนใส่คนนะไม่ต้องตีมอนโซนใส่คนครับตามช่องครับ สองฝั่งแบ่งกันให้ดีครับ โยนไปเรื่อย
ฝั่งขวาครับมาโซนฝั่งขวา
สั่งเป็นตีไป
นะวิสานะ
พี่เอกสัปดาห์
ที่6มาฝั่ง
เกิดเดือน
ฝั่งดาวนะที่6อ่ะ
ตีแย่วิ่งออกไปแย่ดาวหน่อย ตีแย่วิ่งออกไปแย่ดาวหรือพาทิตย์หน่อยครับตีแย่ออกไปเลยไม่ต้องช่วยตรงนี้ต้องวันบอลละไม่งั้นมันสู้เขาไม่ได้อะ แชมเปี้ยนต่อยไอ้เหี้ยไหนตัวนี้หน่อยได้ปะ
ต่อยแล้วไม่ตายไอเฮมบีอ่ะ
โอ้ยนายเหี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาแล้วมันถมแล้วมันถมแล้วถมแล้ว
แล้ว นี่กับมัน ทำอย่างอื่นดีกว่า
เปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวไป ต้องวัดบอสไม่งั้นเราก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วพลังเขาเยอะกว่า
โอ้เขามาเยอะว่ะเขามาเยอะ
ไม่เป็นไร
โซนอยู่พี่
แม่งถึกพอๆกูเลยเจมบีอะไรนั่นน่ะ สวยเอาให้ได้เอาให้ได้ยึดดาวมาได้ยึดไปเลยตีแหย่ตีแหย่ยึดไป ถ้าอยู่กันสองคนแยกไปยึดดาวก็ได้นะ ไม่ไหวพลังเราแม่งไม่ไหวแต่ไม่เป็นไรสู้ไปเล่นเทคนิคไป
บอสตายยัง
ยังครับยัง
ยังเอาบอลให้ได้
ประมาณ60เปอร์ครับ
กำลังวิ่งไป
มันเริ่มมั่วแล้วมันเริ่มมั่วแล้วล็อกสองฝั่งมันเริ่มมั่วแล้ว
พี่เอกเกิดสัปดาห์พี่เอก เกิดสัปดาห์แล้ววิ่งมา
ผมครับ เอ็มบีกอแตกพี่
ปล่อยทุบเลยทุบเลยกลางลงแฮมเมอร์ฟอลไปรัวๆ ให้แตก โยน skill ไปนะโยน skill ไปข้างนอกนะโยนพยายามโยนไปครับรัว
ตายโดนบ้องต่อย
ๆดงน่ะดงนะดงซ้ายเห็นปะ ไอ้ที่แย่ไปยึดพระจันทร์หน่อยนะพระจันทร์น่าจะว่าง
บอสเหลือ 50%
พยายามเอาให้ได้ครับยังอยู่กันนะใครตายแล้วมาเติมด่วนๆนะตายแล้วเติมเลยนะ
โดนแอด
สวย สู้ไปสู้ไป
โดนบ้องต่อย โอ้เสียวอสแน่เลยอย่างเงี้ย
ใช่พวกมันเยอะมากเลยใครตายแล้ววิ่งมาเติมที่บอสเลยนะครับ
40บอส40เปอร์
ตายแล้ววิ่งมาเติมที่บอสได้เลย จัดโซนใหม่ไม่ทันนะครับ โอ้โหไหวปะวะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เอาเหลือกี่เปอร์วะ
ไม่รู้ไม่เห็นแล้ว
วัดเหลือเยอะวัดเหลือเยอะ
30 เปอร์
10โอเคออกไปจัดโซนที่พระจันทร์ครับ จัดโซนที่พระจันทร์จัดโซนที่พระจันทร์จัดโซนที่พระจันทร์ตายแล้วรอกันที่พระจันทร์นะ รวมกันได้เยอะรวมกันได้เยอะแล้ววิ่งมาเลยนะครับ โอเควิ่งมาเลยครับวิ่งมาเลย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 มาเลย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 วิ่งเข้ามาเลยทางเดียวกันวิ่งเข้าทางเดียวกัน วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย เข้ามาโถมบอสอย่างเดียวครับ โถมบอสอย่างเดียวนะเข้ามาแล้วโถมบอสอย่างเดียวนะฟังผมนะเข้ามาแล้วโถมบอสอย่างเดียวนะฟังผมนะเข้ามาแล้วโถมบอสอย่างเดียวครับ เข้ามาแล้วใส่ skill บอสให้ได้มากที่สุดนะเราต้อง last บอสให้ได้นะ ก็คือจะแพ้จะชนะอยู่ที่ last บอสครับ เอาเลยเอาเลยเลยบอสยังไม่ตายบอสยังไม่ตายเร็วๆวิ่งมาโถมบอสเร็วๆโยน skill ลงไปตรงบอสเลยโยน skill ตรงบอสเลยโยน skill ลงไปตรงบอสครับ โยน skill ลงไปตรงบอสโยน skill ลงตรงบอส
บอล5เปอร์บอล5เปอร์
5เปอร์โยน skill ลงไปเลยโยน skill ลงบอสเลยฮัลโหล
3เปอร์
โอ้โห
แพ้ไอ้เหี้ยแพ้บอสสัตว์ไอ้นรกแพ้ damage มันด้วยแหละ ไม่เป็นไรครับทำดีแล้วทุกคนพวกมันมี5ดาว แค่นี้ก็
เสาอะผมก็เสาเราได้เยอะกว่าเยอะเลยมอนก็สูสีเสากับมอนสูสีอ่ะ
ใช่เราพลังเราสู้พลังเขาไม่ได้ว่ะ
แพ้ตรงบอสกับคิวอะแหละแต่เมื่อกี้ถ้าเราบอสก็อาจจะสูสีอยู่เนี้ยเพราะเสาตอนหลังมันเป็นของเราสองเสาหมดอ่ะ
ใช่ใช่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพลังมันเยอะกว่าเรา เล่นยึดเสาได้ดีกว่าครับแล้วก็มอนเราสูสีกับเขาครับแล้วก็บอสคือเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วพลังเขาเยอะกว่าสู้เขาไม่ได้เลยยิงไม่เข้าเลยดูดิดูมันช่วยดิ assist ไปเท่าไหร่อ่ะ378ตัวเห็นปะ แล้วดูไอ้เชี่ยนั่นดิเอเกะเอเกะอะไรอ่ะ assassin เขาอ่ะ ฆ่าไป139คนนี่ฆ่าคนเดียวทั้งกิวเลยมั้งไหนสัตว์
ไอ้อีเก้ผมปลดอาวุธได้เยอะอยู่นะปลดแบบเห็นชื่อแม่งขึ้นแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนทำดีแล้วถือว่าเป็นนิมิตที่ดีที่เราจะขึ้นไปเล่นลีกบนแล้ว คิดว่าสุลต่านลีกบนที่เราจะเจออ่ะมันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะมันจะประมาณ JV นี่แหละมันจะอยู่ประมาณ JV อ่ะครับ ก็นั่นแหละมันจะประมาณนี้เลย ถ้าไม่รวมเสานะถ้าไม่ติดมี skill เสามันจะอยู่ประมาณเนี้ย ทีเนี้ยเราถ้าเราวัดบอสเมื่อกี้ถ้าเราได้บอสเราก็จะชนะเว้ยไม่เป็นไรเราชนะมาเยอะแหละแพ้ปะ โอเคครับไม่เป็นไรฮะขอบคุณมากทุกคน มันมี5ดาว5ดาวตัว5ดาวทองตัวเดียว3ดาว2ตัว
นะแพ้พูดถึงอ่ะเราก็ต้องไม่ได้เจอหัวไงถ้าเราแพ้
ใช่เราไม่ได้เจอหัวเราจะไปเจอระดับ4 5 6อะครับ
เฮ้ยแต่กิวเขาดีนะเขาไม่ toxic เลยนะเขา GG
ดีแล้วเราอย่า toxic
เอ้ยผมก็ GG ให้เขาไปไงเขา GG ร้านลาบอ่ะ เจ๋งเจ๋ง
ไอห้องล่างก็หนักเหมือนกันเหรอหนักไหม
ก็หนักพี่แต่เขาได้ skill เรากด skill ที่เราสู้เขาได้หนึ่งเลยเราได้ skill จากห้องล่างนะเวลาโถมเวลาอะไรผมกด skill ให้ตลอดเลย
ห้องล่างได้บอส4ตัว
ใช่พี่แต่พอเวลาแบบ buff มันหมดอะเราก็แพ้เลย ไม่ไหวเรา5ดาวไม่ไหวความต่างชั้นเกินไปอะ
ยิงไม่ลงใช่ไหมแชมป์
ยิงไม่เข้า
ยิงเฮมบิ
ใช่พอพี่แชมป์ยิงไม่เข้าอ่ะมันก็ไล่แทงทีละคนทีละคนตายทีละตัวเลย
ยิงเฮมบิไม่เข้าพี่
ไม่ไหวไม่ไหวไอ้เชี่ยพลังมันต่างกันเราเกินไป
ถ้าอย่างนี้เราต้อง
ไม่เป็นไรครับยังไงเราอันการันตีขึ้นลีกบนอยู่แล้ว
ฟิลถ้าอย่างนี้เราต้องเล่นโยกเสาเว้ย
ใช่ก็ที่เหมือนที่ฟิวเล่นไงพี่เล่นโยกโยกไปโยกมาอะไรเงี้ยแต่คนยัง อื่นๆยังงงๆอยู่ว่าเล่นยังไงไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นไปเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวขึ้นลีกบนก็ได้เล่นโยกบ่อยครับเล่นโยกเสาบ่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวได้เล่นเห็นอย่างเงี้ยเล่นบ่อยเดี๋ยวได้เล่นบ่อยอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรครับทุกคนทำดีแล้ววันนี้ดีหมดแล้วดีทุกอย่างเลยเราแค่แพ้พลังอย่างเดียวเลยจริงแพ้พลังเลย
ยืนค้ำเสาไม่ได้อยู่แล้ว
มันมีประมูลนะทุกคนใครอยากได้อะไรไปจองไว้เลยนะ
จองห้องประมูลนะครับจองของประมูลนะครับเห็นปะเห็นห้องป้าที่ผมพิมพ์ไว้อะครับเรื่องต้นที่ผมพิมพ์ไว้คนแรกเห็นปะ
ถ้าเห็นว่ามีคนกำลังประมูลอย่าไปทับกันนะ
ลงข้างล่างลงข้างล่าง
ครับ
โอ้เชี่ยแม่งยิงเกมบิไม่เข้า
เห็นไหมเห็นไหมพี่กล้วย ดูในแชทผม เชียร์อยากเอาอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อเปล่าพี่มันไอ้นี่
ไอ
มีคนวูบพี่
ใคร
อยู่ในห้องล่างมันมีคนวูบ
วูบคือ
เป็นไงบ้างพี่แยม
มีคนนอนแล้วไม่ตื่นเหรอ
ฮะนอนแบบนอนไม่ตื่นเลยอ่ะ
นอนยาวเลยใช่ไหม
เออ
มันมีตัวแบกแค่2ตัวกิวนั้นอ่ะ
เอ้ยแต่กิวมันตึงนี่ใช่ไหม
โอ้ก็ตาแชมป์ยิงเฮมบีไม่เข้าเลยอ่ะ ถามตาแชมป์เด็ก
เอาเรื่องว่ะ
5ดาวทองอ่ะ
5ดาวทอง
5ดาวทองเหรอ
5ดาวทอง
5ดาวทองเป็นไนท์ด้วย
กิวนี้แม่งขึ้นลีกบนอีกแล้วเนี่ยกิวเนี้ย
5ดาวทอง
มันไปดึงมาจากไหนวะ5ดาวทองอ่ะ
มันมีอยู่แล้วฮะเฮมบี
อ๋อ
มันมีอยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้วไนท์โหไนท์ด้วย
ไนท์5ดาวทอง
อันดับ11เซิร์ฟเวอร์เฮมบี
มันก็แต่เราสู้มันก็ได้นะพี่
เดี๋ยวถ้าไม่เอาจริงๆอะติดเฮมบีตัวเดียวถ้าปิด damage เฮมบีได้นะ ถ้าปิด damage เฮมบีได้ก็น่าจะชนะเลยอ่ะ
แนวหลังก็โดนทะลวงเหรอ
ปิด damage เฮมบีไม่ได้อ่ะ มองต่อยแล้วก็มองต่อยแล้วก็ไม่ตายอ่ะ
ก็ถือว่ามันมาแก้แค้นเราพี่
ความจริงเมื่อกี้เราขึ้นไปเอาบอสเร็วไปหน่อยนะความจริงเราน่าจะให้มันตีก่อนแล้วเราเข้าไปโถมมันนะ ตอนใกล้ตายตอนไปลาดอ่ะ จังหวะลาดอ่ะน่าจะ
ไอเฮมบี ไอเฮมบีอะมาเลือดเอ้ยมานาผมเต็มผมต่อยมันเข้าประมาณ 75% อะเลือดมันเหลือ 25% แล้วมันก็เด้ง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 
จังหวะ fight บอสเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วครับพลังเขาต่างชั้นกว่า
ไม่ฟิลถ้าอย่างเงี้ยเราต้องปล่อยให้เขาไปเอาบอสก่อนแล้วเรายื้อเสา
ไม่พี่แต่
ไม่พี่มันเกาะเสาพี่
ตอนนั้นน่ะ
มันไม่ออกถ้าเราไม่ลงมันไม่ออกพี่เราแพ้อยู่ดีพี่
ตอนนั้นคะแนนเขาห่างกับเรา200กว่าแต้ม
คะแนนเขานำพี่
เขาไม่ขยับไปเอาบอสเลย
เขาไม่ขยับไปเอาบอสพี่ถ้าอย่างนี้ยังไงมันก็ไม่ออกพี่ยังไงเราก็แพ้อยู่ดีพี่
ตอนนั้นเขาบีบเราไงตอนนั้นเขาบีบเรา
วัดบอสพี่
ถ้าเราเล่นแบบเดิมเราก็จะตายเรื่อยๆแล้วคะแนนเขา ใช่เขาเลยบีบเราให้เรามีทางคือไปเอาบอส
ใช่ทางเดียวคือเอาบอส
เขาบีบเราแล้ว เขาโดนบีบอย่างเงี้ยมันเป็นทางเดียวที่จะพลิกกลับมาได้อะแต่ได้ไม่ได้ก็เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะ
ก็ต้องวัดอะใช่พอวัดมันพลังเขาก็เยอะกว่าเวลาเขาโถมมาโถมไล่มาเรื่อยๆเราโซนเราแตก
ว่ายังไงเขาก็ไม่เข้าแน่ๆเพราะตอนนั้นพลังเขา แต้มเขานำเยอะกว่าเราเยอะแล้วเขาก็
ฆ่าแล้วเขาฆ่า เขาได้แต้มจากการฆ่าเยอะมากเลยนะเขาไม่ได้แต้มจากเสานะเรายึดเสาได้มากกว่าแต่เขาฆ่าเราเยอะ
เวลาเราเกิดอ่ะเราจะลดคะแนนจะลด
ใช่คือเหมือนกับว่าเขาฆ่าเราเยอะพลังมันต่างชั้นเกินไป5ดาวกับ3ดาวทอง2คนอ่ะ แล้วก็ดาวทองเขาเยอะ2ดาวทอง